สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ BitcoinCrazy ครับ ประจำวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ครับผม วันนี้เรามีเรื่องของเอ่อสถาบัน เอ่อหรือว่าบริษัทนะฮะที่หันมาสนใจในเรื่องของการลงทุนใน Bitcoin เพิ่มนะครับ ก็อาจจะเป็นการเดินเดินตามรอย Strategy ก็ได้นะครับ ขอบคุณแหล่งข่าวครับกับสยามบล็อกเชน ดอท คอม นะครับ แหล่งข่าววงในเผยครับ GameStop ครับกำลังพิจารณาลงทุนใน Bitcoin แล้วก็ Cryptocurrency นะครับ GameStop บริษัทที่ดำเนินการ ธุรกิจร้านขายวิดีโอเกมชื่อดังครับ ที่เคยเป็นกระแสหุ้นมีมกำลังพิจารณาลงทุนใน Bitcoin แล้วก็ Cryptocurrency นะครับ ตามรายงานจากแหล่งข่าวที่ใกล้ชิดกับเรื่องนี้ครับ แหล่งข่าวระบุว่า GameStop กำลังมองหาการลงทุนในสินทรัพย์ทางเลือกครับ โดยให้ความสนใจกับ Bitcoin เป็นพิเศษ หลังจากมีข่าวลือออกมาทำให้หุ้นของ GameStop ครับพุ่งขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในช่วงการซื้อขายนอกเวลาทำการ อย่างไรก็ตามครับบริษัทอาจยังไม่ตัดสินใจอย่างแน่ชัดนะครับว่าจะเดินหน้าลงทุนหรือไม่ โดยหนึ่งในแหล่งข่าวระบุว่า GameStop เนี่ยอยู่ในช่วงของการพิจารณานะครับว่าการลงทุนในคริปโตนั้นเหมาะสมกับธุรกิจของบริษัทหรือไม่ เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับไลอันโคเฮนครับ ซี อี โอ ของ GameStop ก็ได้โพสต์ภาพบน X นะครับขณะอยู่กับ Michael Saylor ผู้ร่วมก่อตั้ง บริษัท Strategy นะครับ บริษัทที่ถือครอง Bitcoin รายใหญ่ที่สุดของภาคธุรกิจนะอย่างในตอนนี้นะฮะอย่างไรก็ตามครับ Saylor ก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงกับการตัดสินใจของ GameStop ในเรื่องนี้ครับ ตามรายงานจากอีกสองแหล่งข่าว แต่ผมว่ามันก็อาจจะมีผล เพราะว่า เขาได้คุยกันใช่ไหมเขาเรียกวิสัยทัศน์มันอาจจะส่งผลต่อกัน ย้อนกลับไปในปี สองพันยี่สิบสอง ครับ GameStop เนี่ยเคยเปิดตัวกระเป๋าเงินคริปโตครับที่ช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถจัดการสินทรัพย์ดิจิทัลแล้วก็ NFT ได้ แต่ในปี สองพันยี่สิบสาม ครับ บริษัทต้องปิดกิจการลงโดยให้เหตุผลว่าความไม่แน่นอนด้านกฎระเบียบ ไลฮันโคเฮนนะฮะซึ่งเป็นผู้ร่วมก่อตั้ง Chewy นะฮะได้เข้ามาซื้อหุ้น GameStop ในปี สองพันยี่สิบ ครับ แล้วก็เข้าร่วมเป็นคณะกรรมการบริหารของบริษัทในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ขณะที่หุ้นของ GameStop กลายเป็นกระแสหุ้นมีมช่วงตลาดเก็งกำไร ด้วยประสบการณ์ด้าน อีคอมเมิร์ซของเขาครับ นักลงทุนหลายคนครับก็หวังว่าไลอันโคเฮนจะสามารถปรับโฉม GameStop ให้ทันสมัยขึ้น แต่บริษัทก็ยังคงเผชิญกับความท้าทายในการปรับตัวให้เข้ากับพฤติกรรมของเหล่าเกมเมอร์ที่เปลี่ยนไปนะครับ ภายใต้การบริหารของไลอันโคเฮนครับทำให้ GameStop เนี่ยมุ่งเน้นไปที่การลดต้นทุนแล้วก็ปรับโครงสร้างธุรกิจ ให้ทำกำไรได้ แม้จะไม่มีการเติบโตมากนัก เมื่อ สอง พฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ สองพันยี่สิบสาม นะครับ บริษัทมีเงินสดสำรองอยู่ สี่จุดหก พันล้านดอลลาร์ แล้วก็ได้ใช้เงินบางส่วนเพื่อการลงทุนตามเอกสารที่ยื่นต่อสำนักงานกลต.เมื่อเดือนธันวาคมนะครับ หาก GameStop ตัดสินใจซื้อ Bitcoin จริงนะครับบริษัทจะเดินตามรอย บริษัท Strategy นะครับ โดยบริษัทนี้ได้เข้าซื้อ Bitcoin มูลค่าหลายพันล้านเนาะในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ก็คือ Strategy ทำมาเป็นตัวอย่างอยู่แล้วนะครับ คือ ก็ โดยไอ้ Strategy เนี่ยนะฮะก็เปลี่ยนตัวเองจากบริษัทซอฟต์แวร์ไปเป็นบริษัทที่ถือ Bitcoin เป็นหลักนะครับ ซึ่งก็ช่วยให้ราคาหุ้นของ Strategy เนี่ยพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว แม้ว่าจะมีความผันผวนสูงก็ตาม เมื่อเดือนธันวาคมครับปี สองพันยี่สิบสาม นะคณะกรรมการของ บริษัทของของ GameStop ก็ได้อนุมัตินโยบายการลงทุนใหม่ ซึ่งให้อำนาจไลอันโคเฮนครับแล้วก็กรรมการอิสระ สอง คนพร้อมทีมงานที่เกี่ยวข้องบริหารพอร์ตการลงทุนของบริษัทนะครับอย่างไรก็ตาม การลงทุนทั้งหมดครับต้องเป็นไปตามแนวทางนโยบายหรือได้รับการอนุมัติจากคณะกรรมการโดยเอกฉันท์ หรือได้รับเสียงข้างมากจากคณะกรรมการบริหารของบริษัท คุณคิดยังไงฮะคุณคิดว่าไรอันโคเฮนนะฮะจะ เอาด้วย กับการลงทุนใน Bitcoin แบบแบบ Michael Saylor หรือ ยังไม่กล้าพอคือยังไม่ยังไม่คิดว่าจะเอาด้วยแค่ ลองอย่างเชิงนะพิจารณาลองเสนอดูก่อนอันนี้ก็แล้วแต่ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่ผมเชื่อว่า อีกไม่นานฮะอีกหลายบริษัทจะจะเข้ามาถือครอง Bitcoin เป็นกองทุนสำรองคล้ายๆกับ Strategy นะครับ นะคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มากันแล้วกันนะครับคอมเมนต์ข้างล่างมา จะได้พูดคุยกันนะอย่าปล่อยให้เป็นไอ้พวกสแปมมาเม้นอย่างเดียวเอาเป็นคนปกติมาเม้นกันบ้างก็ได้ นะครับ อ่ะก่อนจะจากกันนะฮะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับเรามีหลายช่องทางนะฮะ ทั้งของผมเองนะทั้ง ไอ จี นะฮะทั้ง TikTok นะครับนะแล้วก็สามารถ support กันได้ผ่านทางเนี่ย True Money นะฮะแล้วก็ยังมี Bitcoin Lightning Network นะครับ ฝากติดตาม BitcoinCrazy ด้วยนะฮะเราเข้าสู่ปีที่สี่แล้วนะฮะบ้าไอ้สู่เรื่องของ Bitcoin ครับเจอทุกวัน แปดโมงเช้าตามเวลาประเทศไทยนะครับที่ YouTube แล้วก็ Rumble THAITOWN Channel คอนเทนต์ดีของไทยทั่วโลกครับเพราะที่มีคนไทยนะครับแล้วก็ผมแชร์คลิปนี้ไปที่ Facebook Fanpage ของผมด้วยนะช่อง zacknowbody คือชื่อเดียวกับ ไอ จี แหละครับก็ลอง search ดูกันแล้วกันเจอแน่นอนนะครับ ส่วนใครอยากซื้อ Bitcoin อยากเทรดคริปโตสมัครได้เลยครับที่ คิว อาร์ Code ตรงนั้นฮะ Bybit นะครับ ก็ลองใช้กันดูกันละกันนะวันนี้ BitcoinCrazy ลาไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ